สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ครูไม่รู้
ไล่สวน
ทะเบียนรถอะหยังก็บอก เบอร์อะไรไม่รู้
สวัสดีค่ะ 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 เสียงชัดไหมคะ มีเสียงไหมคะ สวัสดีคุณชบาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ฟุ้งค่ะลูก สวัสดีลูกรสลิน สวัสดีคุณนุ่มนะคะ วันนี้มาแบบเงียบๆนะคะ เรียบร้อยมากนะคะ สวัสดีค่ะ ทำไมสวยวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามาร่วมกันนะคะทำบุญเนาะทำบุญใหญ่นะคะออร่านะคะราศีนะคะของบุญกุศลจับนะคะเลยสวยเป็นพิเศษเสียงชัดไหมลูกเสียงดังไม่ได้นะคะพอดีครูอยู่ในวัดนะคะ ครูสวยมากสวัสดีลูกอนาคตสดใสนะคะสวัสดีลูกศรีนวลสวัสดีลูกปณิตาสวัสดีค่ะลูกเชียร์พัชรพรลูกโบชนธิดาลูกวัลภา โอเค ครูเข้าเนื้อหาเลยนะมากันเร็วมากๆเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยวันนี้นะคะครูได้มาร่วมบุญสวัสดีลูกสุพัฒน์ค่ะสุนิตาค่ะครูได้มาร่วมบุญนะคะซื้อที่ถวายวัดนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะลูกตอนนี้เราอยู่ที่วัดชลประทานนะคะคือ ครูเองนะ มีความตั้งใจ แล้วก็มันปิติสุขอะค่ะนะมันปิติสุขที่ได้สร้างปิติสุขที่ได้ทำ ปิติสุขที่ได้ให้วันนี้นะคะที่ดินตรงที่แม่ครูสิตาพาเรามาซื้อนะคะเป็นที่ดินที่ เขาเรียกว่าชาวบ้านที่นี่ เขารอคอยมาเกือบ30กว่าปีนะคะเพื่อที่จะได้เปิดเป็นทางเข้านะคะเพื่อที่จะได้เปิดเป็นทางเข้าวัดเนาะแต่วันนี้นะคะพวกเราเองนะคะทุกคนเลยที่ได้ร่วมบุญกับครูและทุกคนที่ได้ชมไลฟ์สดทุกคนที่ได้ดูแม่ครูพาเราทำพิธีทุกอย่าง หนูได้รับบุญได้รับกุศลร่วมกันนะลูกนะนี่คือเราอนุโมทนาบุญร่วมกันหนูรู้ไหมว่าเมื่อก่อนครูเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะนะคะที่ตอนที่เราเด็กๆเราจะเห็นนะคะเราจะเห็นว่า คนแก่หรือว่าพ่อแม่ตายายเราเขาจะถวายทำบุญครั้งละ20 30 40 บาท50 บาท100นี่คือเยอะสุดๆแล้วนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์300 บาทนี่คือเยอะมากแต่ในความ รู้สึกของครูค่ะในตอนนั้นครูรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดออกคนละ20 บาท50 บาทเมื่อไหร่นะโบสถ์วิหารจะเสร็จเมื่อไหร่นะเราจะได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่มันสวยงามสร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่คงเหลือไว้ให้กับโลกใบนี้ได้อะ นั่นคือความรู้สึกของครูค่ะนะคะแล้วนะคะจนกระทั่งนะ ครูเองได้เปลี่ยนชีวิตเสร็จเนาะครูโตมาแล้วครูรวยเลยนะคะ พอครูรวยค่ะครูรู้เลยว่าเฮ้ยการทำบุญของครูมันได้เพิ่มมากขึ้นมันครั้งละหมื่นครั้งละ50,000ครั้งละ100,000แม้กระทั่งการเป็นเจ้าภาพกฐินเป็นเจ้าภาพผ้าป่าทุกอย่างเลยค่ะนะครูก็ทำมาแต่เราทำเพราะครอบครัวของเรามี เราสร้าง เพราะครอบครัวของเรากับพนักงานออกอย่างเงี้ยแต่ในวันนี้สิ่งที่มันยิ่งใหญ่มากสำหรับครูในวันที่ครูรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหนูรู้ไหมว่าความแตกต่างค่ะคือเราทุกคน ร่วมทำบุญ ครูเอง เห็นแม่สิตาเป็นไอดอลโอ้โหในการสร้างโบสถ์สร้างวิหารทุกอย่างค่ะ ลูกศิษย์ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ลูกศิษย์ มีเล็กมีน้อยสะสมกันไปลูกศิษย์ที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำบุญแบบไหนทำบุญยังไงให้ถึงวัดจริงๆทำบุญให้ถึงโรงเรียนจริงๆแบบเนี้ยคือ ไม่เคยไง แต่ในวันนี้มันได้ประจักษ์ค่ะสวัสดีค่ะทนายต้นนะคะวันนี้มันได้ประจักษ์ว่าโอ้โหแรงศรัทธานะแรงแห่งความศรัทธาแรงแห่งการอธิษฐานจิต มันทำให้เรา มีความสุข มันทำให้เรารู้ว่าพวกเราทุกคนค่ะ ต่างมีจิตใจ แห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ วันนี้ชาวบ้านที่ได้มาร่วมนะคะ อนุโมทนาบุญกับเราปิติน้ำตาไหลพอเราเห็นภาพเหล่านี้ค่ะคนแก่ค่ะที่เขาอยู่วัดที่เขามาวัดแล้วเขาเห็นพวกเราได้มาสร้างบุญกันคุณรู้ไหมว่าเขา มีโครงการสานต่อกับที่ดินที่เราจะซื้อมีการสร้าง ที่จะต่อลูกต่อหลานไปอีก แม้วันนี้เราจากโลกนี้ไปแต่สิ่งที่คงเหลือไว้คือคุณงามความดีที่เราได้สร้าง วันนี้ลูกของครูเอญ่าที่เรียนกับครูอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่เราทำเท่านั้นแต่รอบหน้าอธิษฐานจิต เมื่อเราอยากสร้างบุญใหญ่ใจเราก็ต้องใหญ่เช่นเดียวกัน เมื่อเราจะสร้างโบสถ์ให้เสร็จ ใจเราต้องใหญ่ขนาดไหน เรากล้าอธิษฐานจิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กล้าที่จะให้เราเช่นเดียวกันวันนี้จงเหลือเฟือในดวงจิต ทุกอย่างจะเหลือเฟือสำหรับพวกเราทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นแต่ครูเชื่อว่า เราทุกคน จะปิติสุขไปด้วยกัน ในสิ่งที่ เราตั้งใจ ที่จะสร้างตั้งใจที่จะทำ ดูตอนแห่ปิติน้ำตาไหลเลยค่ะใช่แล้วชาวบ้านนะคะเขาก็ทำโรงทานเหมือนกันนะคะเขาก็ตั้งใจที่จะมาทำมีอะไรเขาก็เข้าร่วม นั่นคือสิ่งที่ครูได้เห็นครูเลยรู้เลยว่าโอ้โหการที่เราสร้างบุญสร้างกุศลการที่เราพาลูกศิษย์ ได้สร้างบุญแบบเนี้ย มันทำให้เราภาคภูมิใจทำให้เรามีความสุขมากๆครูเองนะคะโคตรมีความสุขเลยในทุกๆครั้งค่ะที่แม่ครูสิตาไปทำบุญ ครูเองโอนเงินค่ะร่วมอธิษฐานจิต แล้วก็โอนไปให้แต่ครูไม่ได้ไป ในวันนี้เองครูตั้งใจค่ะครูบินตรงจากอุดรมาที่เชียงใหม่เมื่อวานนี้ ตั้งใจที่จะมาครูได้รู้บรรยากาศครูได้รู้ถึงน้ำตาแห่งความปิติครูได้อยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์ ที่ทุกคนเขาร่วมยินดีครูได้อยู่ในพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ มันต่างกันลูกเพราะฉะนั้นวันนี้อธิษฐานจิตรอบหน้า ให้เป็นพวกเรารอบหน้าได้เป็นเจ้าภาพเช่นเดียวกับครูรอบหน้าเราจะไปทำบุญด้วยกัน ทั่วโลกเลย ถ้าเราอธิษฐานจิตในวันนี้ตอนนี้ครูพูดอยู่ ในโบสถ์นะคะครูพูดอยู่ในโบสถ์นะคะให้เราอธิษฐานจิตร่วมกันไปพร้อมกับครูค่ะ ครูเชื่อว่าพวกเราจะได้มาเป็นต้นบุญเช่นเดียวกันกับครูเอญ่าครูเชื่อว่าแรงแห่งความศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางที่จะปฏิเสธ ในการอธิษฐานจิตของพวกหนูได้ วันนี้ขอให้บุญกุศลที่ครูได้สร้างความดีงามที่ครูได้สร้าง ครูแบ่งให้กับพวกเราทุกคน ทั้งหมดเลยนะคะลูก ใครที่ได้เรียนใครที่ได้ฟัง ใครที่มาย้อนไลฟ์นี้ของครู เราจะคือคนที่มีชื่อ ในการสร้างคุณงามความดีร่วมกันกับครูเอญ่าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังไลฟ์แห่งความปิตินี้ขอบคุณทุกคนค่ะที่ส่งแรงแห่งความศรัทธามาให้กับครูเดี๋ยวครูจะพาพวกเรานะคะไปดูต้นบุญว่าเราทำจริงไหมเราสร้างจริงหรือเปล่ารอบหน้าให้มีพวกเราอยู่ด้วยกันกับครูโอเคไหมให้เรามาเป็นเจ้าภาพเช่นเดียวกันกับครูนะคะ นี่นะคะ 1,500,000 บาทนะคะวันที่9เดือน9นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ เป็นวัดนะคะที่ <laughs> เป็นวัดที่นะคะ องค์พ่อนเรศวรนะคะ ได้มา อาจจะเคยเป็นที่พัก ที่อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มีอนุสาวรีย์ขององค์พ่ออยู่ที่นี่ด้วยนะคะ เราชนะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพราะว่า เราอยู่ในดินแดนแห่งชัยชนะค่ะลูก วันนี้ครูไปแล้วนะ อธิษฐานจิตเอานะลูกนะ มาด้วยกันค่ะ